เมื่อกี้มันแค่นิดเดียว
ไม่ถ้าลูกเทคเข้าแต่แรกก็จบแล้ว
จบแล้วไหลไหลอีก
หลายหลาย อันนี้ลนกันเลยอ่ะรีบยิงรีบอะไรกันอ่ะผมพูดถึงหน้าโกต้องแต่งแบบให้มันละเอียดละเอียดนะโปนะไม่
ทางด้านอินเว เอครับอยู่ในเสื้อ สีชมพูครับ
เห็นไหม
ป่านะ
กางเกงสีดำครับ
แจ็คคอสวย
ใช่ไม่นั้นยิงทิ้งยิงขว้างกัน
เป็นแมตช์แรกครับเป็นแมตช์แรกครับเป็นแมตช์แรกของทั้งสองทีมนะครับ
ตอนนี้มันถ้ามันมีเมื่อกี้ทางทางขวาไม่คอสอ่ะเนี่ยทางเนี้ยทางทางพีไม่ค่อย
ส่วนด้าน
ใช่
คอส
อสวสองแอร์ครับอยู่ในเสื้อสี
ถ้าคอสบ่อยๆนะเทคว่างเยอะนะ
ใช่ถูกถูก
น้ำเงินนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครเก็บลูกบอล
กางเกงสีน้ำเงินถุงเท้าน้ำเงินครับ
รับจ้างเก็บลูกบอลดีกว่า
มีดิเขามีนี่อยู่แล้วพี่เชษอยู่ไหนอยู่เหรอ
ก็ขอชื่นชมนะครับสำหรับ ผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็ ผู้สอนนะครับของทุกทีมนะครับที่
อะไรนะ
วันนี้นะครับส่งทีมของ
แจ๊ส
เก้าคนเจ็ด
นะครับมาเข้าร่วมแข่งขันในการของเราแล้วแล้วก็ ส่งทีมมานะครับก็ถือว่าการแต่งกายนะครับทุกทีมนะครับถือว่า
จูโม่ง จูโม่งเข้ามานี้แล้วให้มาช่วย
สมบูรณ์แบบนะครับ
อาร์มเจ็บไงครับปกติจะเป็นอาร์ม
ถูกต้องนะครับตามกติกาที่ทางฝ่ายจัดได้ตั้งไว้นะครับ
อาร์ม อาร์มเจ็บก็ต้องเอา
โอ้แค่นี้ก็ฟูแล้วจะเอาอะไรเคนโด
ลูกขึ้นมา
มีชื่อ
โอ้ปูใครดูน้ำโมอ่ะมันจ่ายถ้ามันจ่ายบอลยาวๆดียังไง เพราะมันเก็บบอลดีนะ
ผู้ที่สนามครับอาจารย์ธนาวุฒิถาวร
เมื่อวานก็เล่นดีนะ เริ่ม
อ๋อ
ครับและอาจารย์กิตติกระสอบทองครับ
ได้โอกาสมันเล่นหลังไม่ดีมันต้องเล่นกลางหรือปีก
เด็กผู้
กลางอ่ะ
จะเล่นดี
เลือก
เพราะมันบู๊ไง
อ่า
มันใส่บู๊
ตัวทั้งสองทีมครับ
โอ้โหแล้วเขาเก็บบอลดีเขาเก็บบอลกลางเนี่ยดี
ลงสนามครับทำการแข่งขันนะครับ
มันใส่บู๊
เอายืนหลัง
เพราะถ้ามันอยู่หลังปุ๊บ <laughs> มันบู๊ไปแล้วหลังมันหาย มันจะวิ่งตาเหลือกลงมา
ออกออกรายการโทรทัศน์ครับเดี๋ยวพี่จาง
อ้าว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 เรียบร้อย
อ๋อตายเลย
ร้อยออกรายการโทรทัศน์ครับออกรายการ
เป็นหลักฐานเลยฟังเลย
ออกออกรายการออกรายการโทรทัศน์ครับ
ปุ๋ย
ใครไม่รู้
นี่ออกออกรายการโทรทัศน์
ปุ๋ยคนเดียวแล้วครับ
บางถือแก้วอะไรตะวันเลยนะ
ปุ๋ยพรทิพย์แล้วครับ
อะไรกันนี่ออกรายการโทรทัศน์ครับ
อ๋อนึกว่าฟองฟอดตะวันเลย
ปล่อย ปล่อยปล่อยปุ๋ยพรทิพย์แล้ว
เห็นฟองเยอะอย่างนั้นปากบาง
ไอ้อามอ่ะพ่อมันพูดน่าสงสารเนาะปากอามด้วยช่วงนี้ขึ้นมาไม่ได้
ใช่หาดใหญ่อะ
เออน่าสงสารนะ
ที่เขานั่งเครื่องมาดูเลย
ใช่บอกเขาลุยนะบางทีเขานั่งเครื่องนั่งรถตู้ตามไปยัง
อ่าใช่ที่เสียชาญ
ชลบุรีชาไอ้ชลบุรีชลบุรี
จ๋าไลฟ์สดเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวแชร์ให้
และมีอะไรพูดในไมค์บ้างครับเอาหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เป็นทางด้านเอาทองเขาไปเลยครับทักทายก่อนครับ
สวัสดีครับ
บอลอยู่ที่แบ็คซ้ายครับของทางด้านแดน
โอ้ยสนามฟุตซอลเนี่ย
ใช่หลังสอบ
กลางของกัปตันทีมนะครับของทางด้าน
ไอเดีย
อินเดีย เรียมาที่
เวียซ้าย
เอ้ยไม่ใช่เซนเตอร์ไอ้เพชรกับไอ้โป๊กคู่กัน
เล่นด้านแบ็คซ้ายหมายเลขสามสิบสามครับทางด้านธีรัตน์ธีรัตน์กลับไปตั้งกันใหม่ครับที่เซนเตอร์ชาย
ดีแล้วเริ่มดูทรงตัวแล้วดู
ให้ออกมาที่ทางด้านหมายเลขสิบหกธนโชติธนโชติลำเลียงบอล
ชื่อ
โป๊กกลางรับ
ขึ้นมาด้านฝั่งขวากระชากลากเลื้อยแทงทางเส้นลงเนื้อมีผู้เล่นเบอร์สิบสี่ครับทางด้านธนาเทียนครับ ถอยหลังออกครับไปสกัดเอาลูกออกเส้นข้างสนามไป แต่เป็นลูกทุ่มเข้าไปครับของฝ่ายทางด้านอินเดียโดยผู้เล่นหมายเลขสิบหกครับ เป็นทางด้านธนโชติ
ทุ่มเหรอทุ่มไม่ถึงแน่
ธนโชติเล่นสั้นๆให้กับกัปตันหมายเลขห้าโดยพานุพงศ์
เปิดเข้าไป
อันนี้ทีมอะไร
มีล้ำหน้าไหมเนี่ย
ไม่มี อ๋ออ๋อป่ามันป่ามันป่ามัน
เป็นลูกครับของฟาบาร่าอิบเรล
ที เอฟ เอชอบมีล้ำหน้า
โดยธนโชติครับ แล้วยกยาวไปหวังจะให้เพื่อนทางด้านขวาพัดแอร์มาสกัดลูกนี้
โอ้ยออกเร็ว
ออกเป็น ข้างสนามไปเป็นทางด้านอิบเรลครับ
ไอออกมันต้องเอาแล้วนะเมื่อกี้เพราะเราเสีย
ในบอลลูกนี้ ออกเป็นข้างสนามไป
มันเป็นสไตล์
เป็นลูกทุ่งครับของฝั่งทางด้าน ฟามาแอร์
อะไรนี่
ฟามาแอร์โดยผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า ผู้เล่นหมายเลข
บอกแล้วพูดอะไร
สิบเก้าก็เป็นธนการครับ
เอาสวัสดีครับสส
พุ่งมาหน้ากองกลางครับกองกลางของทางด้านเก็บบอลไม่
มาไงครับ
เสือไก่เหรอ
ได้ทางด้าน หมายเลขห้าหมายเลขห้าแทงเข้าไปถูหน้าลูกนี้ตัดบอลยังไม่ดีพอถูกทางด้านเบอร์สี่บีเข้ามาเล่นแล้วให้ทางด้านเบอร์สิบหกเบอร์สิบหกให้ทางด้าน
พลิกพลิกพลิก ข้างฝั่ง
หมายเลขสามสิบสามสามสิบสามสนานคืนไปธีระธีระให้มาไปดูนะครับผู้สาประตูครับหมายเลขยี่สิบสองครับปฏิพรปฏิพรออกไปทางด้าน
พลิกเหลือเพชร
ไอ้โตเล่น
ฝั่งซ้ายแทงกลับมาทางด้านธีระโชติธีระโชติ
ออกฉากเพื่อขึ้น ขึ้นเกมได้ผม
ธนโช
เกมมันกลางตัว
ติให้ตั้งกันไป
มันก็เลยขึ้นเป็น
เปลี่ยนดิ
ที่
ยังยังครับยังไม่เข้า
เปลี่ยนดิเออ
ด้านอิบเรลหมายเลขสิบสองไปทางด้านเทวิ
เพิ่งเริ่มต้น
โอ้ยฝุ่นตลบเลย
เทวิพุ่งตามมาแทงกับผู้เล่นหมายเลขห้าพานุพงศ์พานุพงศ์แทงผ่านเทได้ธนโชติธนโชติได้บอลแล้วตัดไปทางด้านหมายเลขสามให้ทางด้านธนโชติธนโชติแทงกลับมาพานุพงศ์ตัดบอลลูกนี้ดีพอทางด้านหมายเลขสิบสองเข้ามาสกัดได้ทางด้านเทวิเทวิยกมาได้สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดถือด้านสามารถแอร์สกัดลูกนี้ออกมายังพ้นอันตรายได้
ขึ้น ขวาขึ้นไม่ได้ต้องซ้าย ไอ้เพชร โอ้ตุ้มหมงตุ้มหมง
ผู้เล่นหมายเลขสิบของทางด้าน
จับ คืน
อิบเรลอิบเรลได้บอลด้านด้านซ้ายดึงหลอกหนึ่งทีถูกทางด้านสามแอร์มาสกัดลูกนี้ออกต้นข้างสนามไป
โอ้
เวียเงย
ทีละเวีย
เวียเงยไปนะเวีย
หมายเลขสิบของทางด้านอสวเป็นทางด้าน
อันนี้ตะโกนหน่อย
เงยไปนะเวีย
อิบเรลนี่ก็เป็นทางด้าน
เสียบอลง่ายไปนะ
ปิยพันธ์นะครับ
อืม
โอ้โหเมื่อวานก็เหนื่อยมากนะ
ถูกด้านหมายเลขสิบของทางด้านอิบเรล แล้วลูกนี้ครับหมายเลขสามสิบสามครับมาทางด้านหลังครับแม่
วานในเบียร์ไอ้โจ๊กไอ้เพชร สี่โมง
ภาพสวยงามนะครับ อย่างนี้ไปหน่อยครับขอโทษขออภัยนะครับเป็นภาพที่ ดูแล้วน่าชื่นชมเลยทีเดียวครับสำหรับฟุตบอลเยาวชน ในไม่เคยแข่งกันสักทีครับ ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่า
โอ้เอาโค้งเอาโค้งเอาประตูใหญ่โค้ง
ในวันข้างหน้านะครับเราอาจจะเห็นนะครับน้องๆหนูๆนะครับที่มาทำการแข่งขันในวันนี้นะครับทั้งหมดหกทีมนะครับ
นี่ต้องเร็ว
อาจจะเป็น ดาวรุ่งนะครับที่เข้าไปสู่ ฟุตบอลอาชีพนะครับในสโมสรดิวิชั่น
เนเจ
ลีกต่างๆหรือว่าลีกสูงสุดของเมืองไทยก็
พละระวังเรื่องสนาม
เป็นไปได้ครับ
ได้สิ
เรายกยาวขึ้นมาด้านสามแอร์
ตัวพละนี่เตะหญ้าเทียมหรือเตะเนี่ย
ได้จริงหรือเปล่า
ยังติดศีรษะของทางด้าน
เนาะแต่ว่าหญ้า
สนาม
อิสราเอลให้ทางด้านธนโชติธนโชติ
จริงมันพังอ่ะเขาไปเตะหญ้าเทียมอ่ะ
เหรอ
ต้นจะต้องลงให้
คลองหกป่ะ
ใช่
กับผู้เล่นหมายเลขสามสิบเอ็ดก็คือ
เพราะว่าหญ้าจริงมันมันมันพังหรืออะไรสักอย่างนึงอ่ะ
พาบอลไปพาไปก่อนพาไป
พงศกร ออกไปทางด้านแบ็คซ้ายเงยหน้ามองกลางสนามมาข้ามฟากกันเลยทีเดียวได้บอลอยู่ทางด้านธนโชติ
เนี่ย โอ้โห ตะคอนเนี้ย ที่คอสขวานู่น
ไป
ธนโชติให้กับทางด้านสามสิบเอ็ดพงศกรพงศกรลูก
โน่ไม่คอสไปนู่น เอาลืมไปไม่ได้พาก
ไม่ได้พาก
นี้พงศกรจ่ายไม่ดีครับ
ปิดปิดไมค์ป่ะ
ปิดใหม่
ยังมีผู้เล่นของ
ปิดไมค์ป่ะคะ
ไม่ปิดเปิดเลย
ไม่ปิด
สามแอร์ครับเพื่อนหมายเลขสิบสี่ครับ
ครับไม่ติดครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
พงศกรมาเพียงเข้าสกัดไว้
ข้างๆเบาๆหน่อย
เริ่มขึ้นมาใหม่ครับของฝั่งทางด้านอิสราเอลโดยธนโชติ
เขามองไม่เห็นเลยต้องพากป๋าต้องพากด้วย
ว่าไงเอาเดี๋ยวพากกันเดี๋ยว
นี่เราสั่ง
ไปแล้วถึง
กล้องมาจากนู่นเลยนะครับ
โอ้โหไอเสียออฟ โอ้โหเวีย
เบียร์นี่แหละ
เบ็ด
แล้วตัดกลับมาทางซ้ายของด้าน
ยิงก่อนครับอืม
อ้าวไม่มีตัวซ้ำ
อิสราเอลได้ซัดลูกนี้มายังเข้ามือของผู้รักษาประตูครับ
ศูนย์หน้าไม่ได้ชาร์จ
ของฝั่งทางด้าน
โอ้ยทำไมแม่งร้อน
สาม
อะไรนะ
วะ
แอร์
อะไรนะดาวได้เอฮะ
เดินหน้าของเพื่อนแล้วยกยาวจะให้ผู้เล่นหมายเลขสิบเก้ายังติดศีรษะของทางด้านอิสราเอลสกัดจังหวะนี้พ้นผิดได้ยังเป็นผู้เล่นของด้านหมายเลขสิบนะครับ
อ๋อป่ามัดเอ อ่าบอลมาถึงเอ็มเอล ได้ป่ามัด ป่ามัดยังได้เยอะ นี่มาแล้ว
ให้กับ
กัปตันทีมครับป่ามัดเบอร์ที่สี่
ทางโคมแบ็คซ้ายแล้วยกขึ้นมาถูกถูกด้าน
เอาเอาได้ เอเชียได้บอลโคก มาแล้ว
ที่ผู้เล่นสกัดไม่ได้ผู้เล่นหมายเลขห้าก็คือพานุพงศ์
อ๋อจะมอง มองครับสอด
กับพิตาทีของด้าน
สวยแล้ว
อิสราเอล
อืม
ยกขึ้นไปทันทีด้วยศีรษะมงให้กับทางด้านหมายเลขสิบหมายเลขสิบปิยพันธ์ปิยพันธ์ให้กลับมาตั้งใหม่ที่ พานุพงศ์
เออมาเล่น
เนี่ย
ออกไปด้านธนโชติ
กันดี
สวย
ธน
นะ
โชติ
หายแล้วเอา
เล่นกันดี
หลอกหนึ่งทีแล้วลูกนี้
บอลโมเปล่า
มีผู้เล่น
ได้เบียร์
โดนสะกิดหางหน่อย
หมายเลขสิบครับเป็นทางด้านภูริพัฒน์ครับ
สบายสบาย เออ
เข้า
สบายเลยข้ามหัวอย่างเดียว
จิ้มสกัดลูกนี้ครับทำลายจังหวะครับของผู้เล่นของอิสราเอลครับ
โหซ้ายหลายคนเลยเนี่ย ซ้ายเยอะหมด
น้ำโมจะเอามั้ง
โอ้โห
นโมก็ยิงดี
เออเวียดิเออ
เอา
ทีมฟุตบอลก็เป็นทางด้าน
เมียก็ได้แล้วโหซ้ายเยอะหมดเนี่ย
ภูริพันธ์ครับ
ซ้ายอ่ะเท้าซ้ายด้วย
ซ้าย
ได้
ภูริ
เพียบเลย
อยู่นะ
พันธ์ครับ
ประตูแค่นี้เลย
ภูริพันธ์ธนกร
เวียครับ
ไม่ไกลหรอก
เอ็มนูเอล
สุ วัฒน์ครับ
มีลูกสูตรอยู่
ไอ้ลูกฟรีคิก
ภูริพันธ์ เหยียบเท้าซ้ายของ
เออ
ภูริพันธ์แล้ว
มาแล้ว
เหยียบเท้าซ้ายของภูริพันธ์ จะเปิดหรือจะยิงครับ เหยียบซ้ายหน้ารัก
ยิงดิ
ยิงไง
หน้ารู้ทีเดียวครับระยะ
ถ้าลูกนี้เปิดเปลี่ยนเลย
มาจ่าย
โอ้โหหนึ่งเหน่งแล้วลูกเนี้ยเนี่ยแน่
แล้วภูริพันธ์ ยืนแล้วปั่นย้อย
เรียบร้อย
อ๋อ
ย้อย ว่ายังมีหมายเลขห้า
ปั่น
มันสกัดห้าเข้าหลิงด้วย
นะครับ เป็นทางด้านภูเรศครับมาสกัดลูกนี้ออกเส้นหลังสนามไป
ปั่นไม่ขึ้นแล้วไงเมื่อวานปั่นทางเดียว
น่ากดเต็มข้อเลย
เป็นลูกเตะทำเรื่องด้านมีทางด้านฝั่งขวาของทางด้าน
เมื่อวานปั่นจนเปียก
ปั่นหนึ่งกระเยี่ยว
อิสราเอลทางด้านภูสกรยกย้อยขึ้นมา
โยนแล้วถึง โคโกเซียโอ้โห ลูกที่เด็ดเลยเนี่ยเอเชียตรงนี้อ่าครับ
เป็นทางด้านวัชรพลครับ
มงส่งเข้าหัวเอเชียครับ
เอเชียไปไม่ได้ไป
ถูก ครับ
สอง
ได้วิ่งเข้ามา
ใช่เอเชียสอง
โผล่ลูกนี้ครับแม่จะจ่อเลยครับแม่แต่ว่า
เขาเลือก ที่สอบออนเน็ตเนี่ยเขาเลือกคนที่หัวดีที่สุดในห้องไปแล้ว
บอลมันเหิน
ฮะ
เขาเลือกคนหัวดีไปที่สุดในห้องไปแล้ว
มาออกเส้นหลังสนามไปครับ เอาแล้วครับได้ทักทายครับแบบชัดเจนนะครับของทางด้านอิมเร็ว แล้วทางด้านรัฐให้กับทางด้าน
มัน
ผู้เล่นหมายเลขสามสิบ
สวยเว้ย
หงอสวยหลุดแล้วเดว
เอ็ดให้ทางด้านหมายเลขสิบหมายเลขสิบให้เบอร์
เยี่ยงไรครับเอเชีย
มือสามประตูครับ
อืมออก
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ของฝาวัดครับแม่
บินเลยนะเมื่อกี้นะ
เอา
ประตูบินนะเนี่ย
เซฟลูกนี้ครับแม่
บินลาเดนเนี่ยปาก
ผู้ให้ทีไม่ถึงประตูครับเป็นทางด้าน
บินเลยนะโอ้โห
เล่นใกล้ได้นะสอนให้เวียว่าเล่นใกล้ได้การเตะ
เหมันครับ เหมันครับปั๊มลูกนี้ออกมาครับ
นักเดียวยิงประตูปัดประตูป่ามันแด
ทำให้ฝาวัดแอร์ยัง
ยอมมาแล้วก็ขึ้นโคก
ไม่เสียประตูครับ
ออฟ หมอ
เอาแล้วมีโพยครับ
เดี๋ยวขึ้นโคกยิงฟาวฟาวครับ
ของด้านอิมานูเอลครับ วิ่งเข้ามาด้านหลังก็เล่นหมายเลขสามก็เป็นทางด้าน
เนี่ยเบรก ครึ่งเดียวเอง
ครับผมแนวฟาวข้างหลัง
รัฐ สีครับ ในทาง
ดูตั้งใจของ
ของ
ไม่
ฝามัดแอร์
พี่บอกชอบไงบอกว่านั่งเป็นตัวสำรองก่อนแล้วลงมาเล่นทีหลัง
ทางมาเล่น หมายเลขที่หก
เออเจ๊ก็ชอบเจ๊
ที่หกครับลองหนึ่งทีแล้วล็อกถูกปีกโดยอิมานู
ที่เหมือนที่เหนื่อยกว่าแล้วเราจะได้ลงไปไม่เหนื่อยเยอะเราจะได้มีแรง
แล้วไปเนี่ย
เอลครับลูกนี้
นั่งก่อนเลยนะ
ออกเส้นเข้าสนาม
ลงทีหลังก็ได้
เจ
เลยครับ
ไม่เป็นไร
บอกว่าเวียเล่นง่ายกว่าเราก็เหนื่อย
เออใช่
เราไม่ต้องให้นั่นเยอะมาก
ร้อน
กดดันไง
ใช่ไง
ครึ่งแรกมันกดดัน
แล้วเป็นด้านผู้เล่นหมายเลขสิบครับที่ภูริพัฒน์ครับภูริพัฒน์ให้มาทางด้านรัฐ
โดน
โอเคถึงที่ไปเลยทีครับเตะ
เกมแรกมันชอบเตะเกมแรก
อัดสกัด ออกเส้นเข้าสนามไปแต่เป็นลูกทุ่งครับของทางด้านอสวปาบ้านแอร์ วัดแอร์ยกยาวติดศีรษะของฝั่งทางด้านอิมานูเอลเออิมานูเอลเอทางด้าน
เรียบร้อยแล้ว อืมโอกาสให้เวีย เวียได้บอลอยู่ อาจูมง
ออกไปด้านแบ็คซ้ายขวาสนามสนามเส้นเข้ามาทางด้าน
ลงเดียว เดี๋ยวตาย อ่าตาย
ธนโชติธนโชติล็อกเข้าซ้ายเข้ากลางให้สายที่สามไม่ถึงแล้ว
สวยโอ้โหสวย จุมอง
ที่
ไอ
ยังได้กันอยู่
เดี๋ยว
เดียวเออ
แล้ว มีแต่จอโอ้โห
โอ้
เรื่องเจ๊เทค
เป็น
หลายโอ้โหครับหลายโอ้โหครับ
มาแล้ว
ลูกนี้ครับได้วิ่งเข้ามาป่าต่อต่อครับแม่
จริงเหรอ
โอ้โห
ลูกนี้ก็ ถูกแพ้ได้ดีนะครับแม่ไม่มีผู้เล่นของป่าบ้านแอร์เข้ามาทีครับ
อ่าเวียเก็บบอลได้เวียให้โคก
แต่ลูกนี้
อะไรนะจุด
โคก
ได้
จุมง
จุดไหม
อาจุมงเสียบอลประมาณแต่ยังกลับมาได้คืนทั้ง
ตีหอครับ แล้วยังได้อยู่ครับ
เดียว เดียวเดียวแทง
ที่ ทางเรา
ว้าแทงออฟ
ทางของเตะให้
ออฟ บอลมาหัวเอเชียไม่ถึงครับประตูดีมากแล้วครับจุมง
เปีย
บ๊อบอ่า
ที่ว่า ใช้ได้เลยทีเดียวครับแต่ด้านเหมันครับวงทองดี ตัวเล็กครับเอา
มัน
เอาว่าแม่
วางเท้าแบบหงายท้องแล้วอ่ะ
ลูกที่ถึงเวลาครับแม่ถือว่า
โอ้แล้วโดนโอ้โหลุงหนัก
ถึงมือดีครับแล้วลูกนี้ออกมาช่วยทีมอีกแล้ว
อ๋อตัวอาจเก็บอ่ะเสร็จ
บอลมาจะเข้าทางด้านอิมาเรลอิมานูเอลโดยกัปตันทีมทางด้านพานุพงศ์
นโมนโม โน ไปให้จุมง จุมงให้เวีย
พานุพงศ์ออกไปที่ด้านหมายเลขสี่ทางด้านภูริพัฒน์แทงเข้าไปลูกนี้มา
เวียโยนมาออฟ เรียบร้อยอื ม
ออกเส้นหลังสนามไป ดูก็ติดมาครับของฝั่งทางด้านอสวป่ามันแอ
กายสวยลูก
ขอบคุณครับพ่อ
แล้วขออนุญาตเป็นตัวครับ เป็นทางด้าน เร็วครับ หมายเลขสามออกครับเอาทางด้านธีรัตน์ออกครับเอาทางด้าน
ไปลุก
หมายเลขสิบเอ็ดครับ
หลังเปลี่ยนเล่นปีกได้
อัศราวุธครับลงแทน
เปลี่ยนตรงทุกตำแหน่งเลยนะเราเอาตรงนี้
แล้วเอาผู้เล่นหมายเลขสิบครับปิยพันธ์ออกครับ
ทนได้ ใช่ป่ะ งาอยู่ลูกเลยที่เท้าขวาแย่งอยู่ที่เท้าซ้าย
ส่งเอาผู้เล่น
เน้นเลย
ดูดูไหมเวียมันชอบบอลดูดิ
ทะลุทะลุ
แล้วกระชากทางด้าน
ทะลุ
ดูมอง
โอ้ย
โอ้
อื
ยเพื่อนสี่ห้าคนเลย
ม
โอ้นำแล้ว
โอ้
ไม่
ย
นำมองแล้วถึงยัง
ตีอีกวะ
เก็บแรงหน่อยจุมง
สามใจเลยทีเดียวว่า
ใช่ เพื่อนเยอะอ่ะ
ได้ฟาวครับทางด้านเหมันครับ
จะมาเสร็จแล้วตัวนี้
ถ้าเพื่อนไม่มีไม่เป็นไรหรอก
ลูกของฝั่งทางด้านอสวป่ามันแอร์ครับ
ตอนนี้แล้ว โฟก
ฝุ่นแม่ง
ว่า
โฟกได้บอล
ตลบไปทั้งสนาม
ถือว่าดีเลยทีเดียวแล้วลูกนี้ครับว่าเป็นลูกฟาวของทางด้าน
อืม ฟาวเสียฟาวครับ
อินโดนีเซียครับ
อ่าป่ามัดแอร์ได้
เดี๋ยวไปดูการเตะกันครับของฝั่งทางด้านอสวป่ามันแอร์
ลูกเตะ ครับ น้องอ เสร็จโฟก
แล้วทางด้านที่อสวได้ลูก
เฮ้ยคุณกัปตันเบอร์เก้า อ๋ออืม
นานมันได้บอลทีอ่ะมันไม่โดนบอลไหนใช่ป่ะ
ได้บอลถึงได้แบ็คซ้ายของทางด้านอิมานูเอลอิมานูเอลยกขนานไปทางด้านหมายเลข
มองไว้ดูมองไว้ดูมองมัน
เจ้าหัวกันออกเส้นสนามไป เดี๋ยวที่ตัวครับของฝั่งทางด้าน
สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นโฟกลงแล้วแหละ
อสวป่ามันแอร์
เพราะความชัวร์โฟกชัวร์กว่า
อสวป่ามันแอร์ได้ลูกได้เล่นหมายเลขสิบสองทางด้านที่หนี
โอ้
ของเขาเข้าที่กลับมาแก้เกม
หนีขึ้นไป
ข้ามหัว
เป็นทางด้านภูริพัฒน์ภูริพัฒน์ได้บอลให้ทางด้าน
เย็ด อ่า
ซ้าย
หมาย
โมยอด
ไอ้ซ้ายว่างอ่ะโอ้ยไม่ไปซ้ายอ่ะ
อ๋อ
ธนาวุฒิ
ข้ามฝั่งได้
ไป
ไม่ถ่ายบอล
หมายเลขสิบสองเทวิเทวิออก
ไทยไทย
มาครับได้นะครับ
สนามเช็คไป
ใช่
อ่าเดี๋ยว
ด้านแบ็คซ้ายหมายเลขสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวคอมาถึงแล้วถึงแล้วถึงรุ่นนี้รุ่นนี้นี่
ทางด้าน แล้วกลับมาทางด้าน
ครับ คอ ยิงเลย
ธนโชติธนโชติยก
สวย นั่น
เฮ้ยจะ
มาเป็นเท
ไม่เกาะ
ล็อกไปไหนวะ
ทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบห้าภูริพัฒน์ภูริพัฒน์
เฮ้ยดูด้วย
โอ้
ดูด้วยโฟกช่วยด้วย
ทางด้านออตวป่ามันแอโยกเข้าซ้ายแล้วกระชากลากนี้เกิดทางด้านอากา
เพื่อนเป็นสิบเลย แล้วง่ายๆเจ็บอ่าน
อิตาลีครับ
โอ้ยเด็กเจ็บเด็ก
ที่จะถึงทางด้าน
เจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วกลับ
เด็กเจ็บ
หมายเลขสิบสี่นาเทนยก
เตะบอลทิ้งอ่ะ
เราไม่
ยาวหนึ่งที
เราไม่เตะ
เตะบอลทิ้ง
เราเตะ เราเตะ
ว้าวลูกสี่เกมครับ
ได้บอลอยู่แล้วเตะ
อ๋อขอบคุณมากครับเดี๋ยวครับเนี่ย ผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าครับโดย
ใช่ไงมันมันมัน ต้องออกบอลนะเพื่อนเป็นสิบเลยนี่แหละ
ชนะการครับ และสง่าครับของเล่นเอาตัวป่าวัดแอร์ครับ
นะโมโตเต
ลูกนี้เห็นเพื่อนมีเพื่อนเจ็บนะครับออกเส้นเข้าสนามไปนะครับ แต่ คุณนะครับสำหรับเกมกีฬานะครับ
ครับ
วสันวสันวสัน
มา ลาลูกาครับลาลูกา
วสันมาวสันมาแล้วครับวสัน
วสารเหรอ วสาร
ของเรา
มาครับลาลูกาครับ
ก็ อยู่ที่
นักเรียนเล่นโรงเรียนนึกออกไหมเวลา
หมายเลขสิบหกของ ทีมเรา
ฟุ้งฟิ้ง
พัก
เป็นหนึ่ง
เล่นพักเที่ยงแล้วเล่น
หนูรออยู่นะลาลูกานะฟุ้งฟิ้ง
หักกูจะเอาบอลไปเล่นอะไรเงี้ย
ไม่ ต้องสนใจครับ
หนูรออยู่ลำลูกกานะฟุ้งฟิ้ง
แบบ
แล้วขออนุญาตเป็นตัวครับผู้สินครับ
ออกแล้วเอาเอาเอาไอเอาม้าลงแล้ว
มีมือขออนุญาต
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เป็นตัวครับ
ไม่ไหวต้องมาดิต้องมา
เปลี่ยนเลย ไม่มันไปพลาดลูกเมื่อกี้จริงๆมันต้องออกแล้วเพื่อนเขาลอยขึ้นไปหมดแล้วมีหลังอยู่แค่ไอ้เพชรคนเดียวเองอ่ะมันยังจะไปหักเข้าไปอีก
เขาบอกข้างๆหน่อยวสันบอกข้างๆเบาๆหน่อย
ได้อ่า ถ้าไม่งั้นมันจะไม่เจ็บไงไม่ใช่มันต้อง save ด้วยทัวร์นาเมนต์อีก
save ต้อง save ตัวเองด้วย
ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ
อาทิตย์หน้าก็ต้องมีกรมพละอีกใช่ไหม
ลูก
นะครับสถานแห่งนี้นะครับพื้นที่
อ๋ออีกคนนิมิตเหรอ
การแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าที่ร้อยตรีสมพรวีหนึ่งไพศาลนะครับ
ไม่ได้เล่น มัน ก็ต้องช่วยซุปเปอร์มาร์
ท่าน
ซุปเปอร์มาร์คอะ
การท่องเที่ยว
มันต้องช่วยซุปเปอร์มาร์
ตำบลลุกานะครับที่
แต่ชุดนี้น่าจะเป็นซุปเปอร์มาร์
อนุเคราะห์สถานที่แห่งนี้นะครับให้มีการจัดการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ
เฮ้ย
เวียเดินเข้าไปดิเวีย
ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ผลิตนะครับ
เวียแลบไปดิ
บริษัทห้างร้านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่
ไอเวียไม่แลบ ไอเวียมันต้องแลบ
สนับสนุนนะครับ ใน
ไว้เล่นกัน
การแข่งขันในครั้งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับด้วย
ไอเวียไง
เวีย
โอ้ยจ่ายเข้ากลางไม่ออกริมเส้นน่ะ
แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้จัดการทีมนะครับ
ตายแล้วมั่วแล้วทีนี้
และผู้ฝึกสอนนะครับทุกทีมนะครับที่ ให้เกียรตินะครับส่งทีมของท่านนะครับเข้าร่วมการแข่งขันในรายการน้องโอโซนครับครั้งที่หนึ่งนะครับในทุกๆฤดูกาลของเราในครั้งนี้ ส่วนเรื่องเป็นกีฬาครับเป็นเส้นต่อตัวครับของท่านนายกแอร์ ยกยาวทันทียังติดศีรษะของเล่นหมายเลขสามก็ของ
อืม
โอ้ย
ไม่ได้
ได้ดิ
พอสวป่ามักแอร์เพื่อนหมายเลขสิบธนาภูริพัฒน์ภูริพัฒน์แล้วให้เพนเตอร์ยกขึ้นมายังติดศีรษะของด้านกระโดด
โอ้ ย
ลูกนี้ได้ดีพอแล้วยังได้บอลอยู่แล้วลูกนี้
แฮนด์บอลแล้วจาน
ไม่เป็นไรไม่ได้เปลี่ยน
อยู่ถึงว่า
ได้เปรียบได้เปรียบ
ได้เปลี่ยน
เป็นว่ายิง
โอ้ ย
แล้วต้องออกแล้วลูกนี้โยกมาก็ปั๊มบอลในจังหวะเดียวเป็นถึงได้นะครับแต่เรายังได้
เวียยังยืนโอ้บอลจะยืนนะเวีย
มีใช้อีกต่อไปครับอย่าหยุดนะครับเพราะว่าทีมของเราอาจจะเปลี่ยนผลเรือได้
เล่นบอลยืนดูอีกแล้ว
แล้วลูกนี้ตัดเกมมาด้านอทวปานักแอร์ลูกด้านเพื่อนหมายเลขสิบแปดของหมายเพื่อนให้เพื่อนหมายเลขเก้าลูกนี้ก็บอลจังหวะแรกได้ไม่ดีครับ
ตำแหน่งมึงหายหมดเลยเวีย
บอลรู้เลยว่ามัน
เราเราผู้รักษาไป
ไม่ให้หรอกไม่แต่
ลงทีออกมาทางด้านเพื่อนหมายเลขห้าโยกยาวหวังจะให้หมายเลขสิบเอ็ด ได้มาอยู่ที่หมายเลข
นี่ฉีกไปเลยนี่ฉีกขึ้นไป
สิบสองแล้วลูกนี้ออกไปได้ที่สามความหมายเพื่อนมาทางด้านแบ็คซ้ายแบ็คซ้ายถอย
ไม่อาไม่เอา ไอเวียมาเล่น
นั่นแหละ
มาอีกแล้วเงยหน้ามองเพื่อนหมายเลขขวางมายังติดศีรษะของด้านเพื่อนอทวปาแอร์แล้วเอาบอลลงลูกนี้ดีมาเพียงเข้ามาขึ้นเอง
นี่มันไม่ให้ นี่มาเล่นฉีก เวียมันต้องแหลกแล้ว
พยายามไป เดียวครับทางด้านราเชน ราเชนวิ่งเข้ามาจิ้มลูกนี้ครับให้ถูกเท้าของผู้เล่นได้ครับออกเล่นกันหลังไป
เล่นบอลฝั่งขวาขึ้นฝั่งขวาอย่างเดียว
เอาแต่ได้ทุ่มครับทางด้านอสวปาแอร์ อิมมานูเอลซึ่ง
โอ้
โอ้ยจุมง
เข้าเล่นครับเพื่อนให้กับจังหวะเข้ามาลูกนี้ยังอยู่ในการครอบครองของทางด้านสามรัฐสามรัฐมาเล่นลูกนี้เข้าไป
วางเลย
ยังได้ทางด้านอิมมานูเอลอิมมานูเอลไหลไปทางด้านขวาเอามาด้านหลังลูก
ต้องพลิกมั่งพลิกเกมมั่ง หลังเข้า
นั่นแหละอื
นี้ยกยาวที่ศูนย์หน้าลูกนี้ยังไม่มีอะไรครับจะเปิดออกมายังได้บอลอยู่ทาง
ม
ไอเบียร์ไม่ถึงบอลเลยมึง
ด้านอสวหัวท่าจะดีนะครับ แต่ตัดลูกนี้ยังได้บอลอยู่ครับแม่ความขยันของหมายเลขห้าครับ
อยู่ไว้บ้างเดียว
เอาตัดกลับมาเป็นทางด้าน
โขกขวา
ภูริพัฒน์ภูริ
นั่นแหละ
ขวา
พัฒน์ให้
รู้ออกมาหน้า
ขวา
ทางด้านครับของเราทางด้านมาเล่นตรงกลางทีมกลางของทางด้านโรแพรครับทางด้านหมายเลขหมายเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ดครับอาจาวุฒิของกลางลูกนี้
นั่นแหละ สวยโอ้
อืมห่างไปนิดนึง
ยังได้บอลอยู่ทางด้านเอาโรสามได้
ไปแล้วเวฟ
แล้วตัดลง
เอาสามหนึ่งครับ สามสามสาม
มาลูกนี้ทางด้านว่า
อ่า
ตอนนี้ดูหน้าเลย
ไอเบียร์ไม่
ดูหน้าเลย
ทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบแปดครับทางด้าน
หนีขึ้นไป
เอาตัดกลับมาทางด้านอิมมานูเอลเล่นเข้าไปทางด้านแดนกลางทางด้านล็อกออกหนึ่งทีเล่นหมายเลขสอง
ชั่วโมง
สวย
เล่นหมายเลขสิบเอ็ด
หก
ให้กับทีมเล่นหมายเลขห้า
ทาย นั่น
นั่นแหละถ่าย
ภูมิพัฒน์ออก
หา
บอลเนี่ย
ขวาทางด้านภูมิพัฒน์
เดียว หาย
เวีย
ซ้ายใส่เท้าตัดเอาไว้หมายเลขสามแทงเข้ามาด้านหมายเลขหนึ่งสามลูกนี้เขี่ยยาวทันทีครับพกยิงไปแล้วเป็นบอลของทางด้านอิมมานูเอลเล่นหมายเลขสามแล้วลูกนี้มาจากด้านหลังนะครับ
นี่สวย เรียบอืมจิ้มมาเนี่ย มากลางไม่ถึงแล้ว อืม
เราได้ดูดิ
ในการยกผลประโยชน์ให้กับฝั่งทางด้านอิมมานูเอล ที่บอลก็น่าจะเป็นทางด้าน
น่าเอาคนที่เปิดขาได้ตัวตั้ง
ภูริพัฒน์นะครับ
จริงๆไม่ให้เปิดเท้าขวา ได้
ไปแล้วโดน
ภูริพัฒน์
ไปแล้วดูนีไปแล้ว
นีไปแล้ว
นะครับให้ทางด้านหัตราวุฒิครับ
แถวสองได้นะแถวสองมายืนเอาตรงเนี้ยนอกกรอบนอกกรอบเนี่ยนอกกรอบเนี่ยแล้วเตะยัดเข้าไปน่ะไม่มีเลย
หัตราวุฒิ วาระประทุมครับ หัตราวุฒิยกยาวขึ้น
โอ้ย
อืม
มายังเข้าทางของ
เอ้าติดกันดิ
อิมมานูเอลได้สับจังหวะนี้นะครับเล่นหมายเลขสาม
มาถึงติด ฮึบเว็บ
ว่าเป็นทางด้านของบอลครับได้เข้ามาสามตรงนี้
เพชร ให้มาโฟกโฟก จ่ายที่เวียนลูกอ๋อหลุดหน่อยครับ
แล้วให้ทางหมายเลขราช
ครับ
ราชแล้วราชโยกลูกนี้
เอาที่เจเจครับ
ที่ได้หมายเลขสามทางด้านอิมมานูเอลเล่นตกพื้นไปได้แล้วลูกนี้ต่อจากไหนไม่รู้
เจเจได้บอลเจเจ เจเจโดนฟ้าไอ้ฟาวที่ครับฟาว
อย่าต้องติดโอ้ยเรา
ผู้ตัดสิน ยกลงที่
เอาลงนี้เราได้ฟาวเสียฟาวเหรอ
จะคิดเปล่าให้กับทางด้านปามาแอร์หรือเปล่านั่นเองนะ เอาอสวยกยาวลูกนี้ว่าเตะไม่ดีนะครับทางด้าน ธีรเวชครับ
เร็ว
ต้องออกแรงสั่งการเพื่อนแล้วครับ ออกแรงสั่งเพื่อนแล้วครับ
เฮ้ย
ของทางด้านโหมันนะครับ
เข้าบอลไม่สุดอ่ะ
แล้วขยับตัวออกบอลลูกนี้แต่ยังเยอะเยอะดังด้านหมายเลขสามทางขวา
เอา
เข้าบอล
ขวา
หนีลอย
ชนะไง
มาทางด้าน
ขึ้นไป
เบีย
นี้มาเร็วกระชากละหนีขึ้นมาให้ทางด้านหัวหน้า
เปิดดิ
อืมสวย
หมายเลขสิบแปดสิบแปดล็อกเข้าขวาเรียกเข้ามาเรียกออกมาด้านฝั่งซ้ายกับพิธาทีที่ภูริพัฒน์ภูริพัฒน์
เบียร์แทงทุแล้ว อ้าวโป๊ก ไปที่โป๊กโป๊ก บอลมาเร็ว
คืนให้กับที่หมายเลขสามยกกันย้อนมาสีศีรษะของทางด้านอิวมาดูเอาจากด้านอาสวครับ
เร็ว ยอดอืม อ้าวฟา ว
ลูกนี้
เสียฟาวครับ
กรรมการให้ลูกแห่งความรักยกผลประโยชน์ให้กับฝั่งทางด้านสามแอ
จ็อกลงอย่างเดียวไม่รู้
อืม
บอลยังอยู่ในการสนามครับเป็นเล่นหมายเลขสี่เป็นแล้วเป็นพานุพงศ์แล้วนะแล้ว
สวยไม่ถึง
ไม่ถึงรุ่นนี้
ก็พักอยู่เป็นหมายเลขหมายเลขนะครับเป็นด้านของทางภูริพัฒน์ภูริพัฒน์อ่า
เดี๋ยวไปมาชั่วโมง ชั่วโมงพักที่โป๊ก โป๊กพักบอลยอดไม่ถึงรุ่นนี้ครับ
เล่นไม่ซ้อมเอง
ลูกนี้ซัดจากทางให้เพื่อนนะครับ
ไม่ถึงรุ่นนี้
แต่ลูกนี้มันลึกออกก็พานุพงศ์ครับเป็นพานุพงศ์อ่า
บอกแล้วอย่าไปดูของแดง
หมายเลขห้าครับของทางด้าน อินโดครับเป็นพานุพงศ์ครับ
ไม่ให้ดูหงแดงให้ดูอะไรหงทอง
อืมไปดูของแดงแล้วก็ ไม่คมงงเงี้ย
เป็นด้านที่ทางด้านพานุพงศ์
ซ้าย
บวกเยอะ
พานุพงศ์เดินสกัดให้ขวาเป็น
ดูเดี๋ยวผม
นะไม่คม
แล้วแทงบอลให้เพื่อนจนได้ครับ
อ๋ออ๋อ
ลูกนี้ดีเอาสาวเข้ามาพัวพัน
เอาละ
จ่ายดิ
หนึ่งคนแล้วเตะสกัดได้นี้ดีบอลได้มาเหมือนกัน
หงแดงแซง เอา ฟูแลม ฟูแลมจับบอลได้
อาสาวครับเอาหมายเลขสิบมาล็อกครับทางด้านภูริพัฒน์ภูริพัฒน์ได้สับด้วยเท้าลูกนี้แต่ยังได้ครับเดี๋ยว
เอาละ ฟูแลมอืม เอาฟูแลมจับบอลได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็ อาริซงอาริซงพาไปที่เท้า
อย่างไว้
เข้ามาเบิร์นกี้ไม่ work เลย
ที่พอ
ไม่มี
จะเป็นผลที่ครับ ทำให้ ได้จากการยิงด้วยครับ ทางที่ถูก
ไปดิขึ้นไปดิ
มาของแดง
ที่
ดูนี่ลอยไปดิ
นี้ด้านติดทอง
ไง
มันไม่มีตำแหน่ง
มา
หมายเลขออกมาขวาลูกนี้
เพื่อนตรงกลางมาเลยเฟส
ไปแล้วไปแล้ว
เพื่อนตรง
ไปตรงนี้ได้บอลตรงนี้ทัดอ๋อ อ๋อ กองกองเชียร์ฟูแลม
กลาง
ถือ
เจ
ว่ามา
ให้เอเชีย
ฝั่งไม่ชนะด้วยลูกเนี้ย
ดู
อินโด
ดู เออ
ก็เป็น